สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของพ่อแต้มชุดบนกันเนาะพี่น้องเนาะ ชุดล่างนะพ่อแต้มปล่อยไปแล้วต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ ชุดล่างนั่น งวดวันที่ 1 กรกฎาคมปล่อยไปแล้วต่องวดเลขล่าง บาดนี้มาเอาชุดบนเนาะ พ่อแต้มก็ได้เดินทางมาฮอดบ้าน มาบ้านดอนลาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนงวดที่แล้วนั่นชุดล่างเนี่ยคือเข้า 06 ตรงๆ เนาะพี่น้อง ทะเบียนรถพ่อแต้มก็ 29 เอ้า พ่อแต้ม บาดนี้มันสิบ่มา 47 ซะบ่บาดนี้ ฮะ มันสิบ่มา 47 74 บ่ 2992 มันไปแล้วแหม รถพ่อแต้มมันออกมาล่ะ โอ้
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะ
โอ้โห อ่ะ พ่อแต้มสวัสดีครับ
ครับ
ไปจังใดมาจังใดคือได้เดินทางมาฮอดบ้านดอนลา
มาหาดอลลาร์ มาเฮ็ด
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดธุระ อ๋อ สวัสดีครับ อ่ะ ดอลลาร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ ดอลลาร์บ่อยู่บ้านเนาะ คือเก่า
อยู่บ้านแล้วตอนนี้นะครับผม ก็มาเฮ็ดนา หาเฮ็ดนานี่ล่ะ นาติดบ้านนะครับ
เฮ็ดนาสำบายแต่นาติดบ้านนะ
พ่อแต้มได้แวะมาเยี่ยมเยียนถามข่าว ถามข่าว บ่ได้พ้อกันโดน ว่าช่วงนี้ต่างคนต่างเฮ็ดงาน แม่น อยู่บ้านไผบ้านมัน
มันหน้าไฮ่หน้านาเนาะ
ครับผม ไฮ่หน้านาก็เลยบ่ได้ไปหากันปานใดนะครับผม แต่ตัวเลขแนวทางก็ลงคือเก่าพี่น้องนะครับ บางเทื่อก็โทรไปเอานำพ่อเพชร บางเทื่อก็โทรไปเอานำพ่อแต้มมาละนะครับผม มาลงให้เอฟซีแฟนคลับแฟนช่องนะครับ
อันมาเบิ่งอันชุดล่างก่อนเป็นหยัง ก่อนสิเอาบน
ครับผม
เบิ่งชุดล่าง
ล่างปล่อยมาแล้วตัวนี้
แต่ต่องวด เพิ่นปล่อยแล้วแต่ต่องวด
โอ้ อันผมก็เพิ่งลงไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับผม
แม่นบ่
ที่ได้ตัวเลขแนวทางมานะครับ
แต่ว่าพอดีได้จะได้บอกเอฟซีนำอัน อย่าลืมนำได้เด้อ 3930 เอานำแน่
ครับผม อันนี้ชุดล่างนะพ่อนะ
ชุดล่าง ล่าง
ในชุดล่างอย่างเดียว
ตรงๆ
37 38 39 30 นะครับ เอฟซีหลายท่านก็อาจจะได้ติดตามรับชมแล้วนะครับ ต่อไปเป็นชุดบน
เอาชุดบนเลย
งวดนี้ มื้อนี้นะครับ เป็นชุดบน
เพราะว่า
นะครับ โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
โอ้ย มันห้อมมาเด้ เออ มันดำนากับขี้สามตะกร้าเด้
ครับ
ใกล้เข้ามา จ่อจันเข้ามาเด้
ครับผม
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่พ่อแต้ม คันแม่นดำนากับขี้สามตะกร้าแล้วบัดนี้
แม่น
โค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่ามื้ออื่น
ครับ
โอ้
มื้ออื่นก็ 30
เออ มื้อฮื้อเนาะ สองมื้อสาม
อีกสองมื้อยังมีเวลาอยู่
สองสามมื้อ
ยังมีเวลาหาลอตเตอรี่อยู่
แม่น ลอตเตอรี่ยังมีอยู่ดอก
จังหวัดมื้อหนึ่งพ่อแต้มมันได้แขนคักกว่าหยังเด้
ครับ
06 ตรงๆ เนาะ
งวดที่ผ่านมา 06 ล่างตรงๆ เต็มๆ เด้อพี่น้องของพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มให้สามคู่หนึ่งเนาะ 03 05 06 เน้นที่ 05 06 นะครับ เอาเขียนให้เลยนะครับ บ่ต้องรอ บ่ต้องลุ้นพี่น้อง
บ่มีโอดแล้วเนาะตอนนี้
บ่มี
ว่าแน่
เขียนให้เลยนะครับ ครับผม
นั่งโดดมาเลยปวดขา
<laughs> อากาศก็ครึมๆ ก็ยังฝนสิตกก็บ่ตก
ก็อากาศดีอยู่เด้
ครับ
อากาศดีก็มันดำหน้าโลกกาก็สู้ได้อยู่ แต่ว่าคันแดดร้อนๆคันแดดร้อนๆนี่ไปดำนาได้ย่างลิ้น
ครับ <laughs> บ่อยากลงฮอดไร่นาพู้นแหล้วผมคันแม่นแดดร้อน
อืม
รอพ่อแต้มเขียนให้เด้อพี่น้อง บน วิ่ง7กับ2นะครับ
มื้อนี้ระวังยากยากว่า
เนี่ยครับ
มื้อนี้เขาคิดว่าปิดสา90วัน
บอกวันที่เอาไม้ผมเฮ็ดให้นั่นบ่
เออ
ไอ้ผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่นปิดโดนแล้วบ่
บ่ฮู้จักปิด
ครับ
เปิดให้ล่ะ
บ่เปิดแล้วบ่
เออบ่ถึง90วันครับ
ครับก็คือคันเราเฮ็ดคลิปลงสม่ำเสมอก็ได้ครับผม วิ่งบน7กับ2ตัวจับคู่นะครับ0 1 3แล้วก็4สายวิ่งสายรูดพี่น้องเด่นที่7นะครับพ่อแต้มกำลังเขียนให้ อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปอาจจะให้เบิ่งทั้งชุดบนชุดล่าง นะครับเผื่อ FC บางท่านอาจจะยังให้ได้เบิ่งให้ได้ชมนะพี่น้องเนาะ นะครับผู้ใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอช่วงต้นคลิปนะครับ เข้ากลุ่มได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้ได้ติดตามกันอีกหนึ่งช่องทาง ครับการผู้ใดอยากเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นแนวทางลาวนะครับผมช่องพ่อแต้มพ่อเพชรนะครับช่องดอลลาร์อาจจะมีบ้างนะครับผม พ่อแต้มกับพ่อเพชรนี่ลงตลอดพี่น้องวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับลาวพัฒนา นะครับผมเอาไปติดตามได้เลย พ่อแต้มพารวยนะครับเพชรพารวยนะครับผม สำหรับลาวพัฒนา มีหลายสำนักให้ติดตามพี่น้องนะครับ มักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้น ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ตรงใจโดนใจก็จังเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงที่พ่อแต้มเขียนอยู่นี่ก็เว้าไปนำแล้วพี่น้องครับ มีชุด 3 ตัวนะครับ 970 973 นะครับ
เลขสองหางเลขสามตัว
ครับ
เต็งตัวไปเลย
งวดก่อนๆ คุณเข้าชุดสามตัวแม่นบ่พ่อ
แม่น เคยเข้าอยู่
ครับ สามตัว งวดก่อน
แล้วงวดที่ผ่านมามัน
ครับ
62
ครับ
72
โอ้
งวดที่มันออก 92 นี่ไหม
ครับ
เนี่ยได้อะไรมา
แม่นเนาะพ่อเนาะ ครับ แต่ว่าล่างนี่ตรงๆ
ๆ ล่างตรง
ครับผม
บ่เลขบนถ้าเข้าก็เข้าตรงๆ กันนี่เพราะมันออก
ครับ
92 บ่
ครับ
เขาให้ 62 กับ 72
โอ้ ครับผม ลักนี่เข้าตรงๆ เลยลัก
เนี่ย
ครับ ลายมือเป็นเอกลักษณ์นะครับ
เพราะว่าคันเลขพ่อแต้มคันเข้าก็คือเข้าตรงๆ คันบ่เข้าก็คือบ่เข้าเลย
ครับ
อ้าว
เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
มันๆ เฮงๆ
ครับ
แต่ว่า 71 กับ 74 ก็เอาเลยเด้อ อันนี้คือพ่อแต้มมักส่วนตัวเลยเด้
ครับผม มักส่วนตัวเนี่ยคือ แม่น 70
แม่น
กับ 73
เออ คันเข้าก็คือตรงๆ นั่นล่ะ
ครับผม อ๋อ
เรียบร้อยมัก
พี่น้อง
เอฟซีมัก
เอาดอลลาร์อ่าน
74
อ่าน อ่าน
ครับผม
ดอลลาร์อ่าน พ่อแต้มจับไว้เนี่ย
นี่ครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2568 พี่น้อง ชุดบนอย่างเดียวนะครับ พ่อแต้มให้มาวิ่ง 7 กับ 2 นะครับ 7 กับ 2 เด้อพี่น้องครับ ตัวจับคู่มี 0 มี 1 มี 3 มี 4 นะครับ จับคู่ให้ 70 71 73 74 นะครับ ชุด 3 ตัว 970 กับ 973 คันผู้ใดบ่มักหลัก 7 พี่น้องนะครับผม 2 เอาไปจับคู่ได้ก็คือ 20 21 23 24 นะครับผม ตามนี้เนาะนะครับ
ครับ
ตัวเด่นตัวเน้นก็คือพ่อแต้มเน้นให้สายวิ่งสายรูด คันอยากเอาไปวิ่งไปรูดก็คือ 7 ตัวเดียวเลยเน้นๆ นะครับผม จับคู่เน้น 70 กับ 73 อันนี้ชุดบน แคปหน้าจอตามนี้เลยพี่น้อง
เดี๋ยวบาดนี้ เดี๋ยวบาดเอาเทียบใส่กันนะพ่อแต้มบาดนี้ เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วนะ
ครับ โค้งสุดท้าย
เออ โค้งสุดท้ายแล้ว
เลย
เออ เอาเทียบใส่กันเลยบนล่าง
ครับผม อ๋อ นี่ครับพี่น้อง บนล่างนะครับ แคปหน้าจอเลยเนาะพ่อเพชรเนาะ
ครับ
นะครับผมพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันพี่น้อง มักชอบจังไหนก็จังค่อยไปตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอบพระคุณพ่อแต้มครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ ครับผม
เอาพี่น้องลาไปครับบ่าวดอน
แล้วพบ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ดอลลาร์ล่าแล้วก็แล้วเลย ปิดอันนั้นนะ